โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน ark พี ซี กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนก็วันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนกลับมาจับพวกไพมอลบ้างนะผมหลังจากที่จับไคจูไปหลายหลาย อี พี เลยนะผมก็วันนี้ผมพี่จะพาทุกคนไปจับเจ้าอัลฟาโดโดเร็กกันนะผมว้าว ก็อัลฟาโดโดเร็กนะผมพี่เห็นมันเกิดในป่านะผมก็ยังไม่ได้จับเลยใช่ไหมความจริงตอนนี้ถึงตระกูลเคออสแล้วก็จริงนะผมแต่อัลฟายังไม่ได้ ยังไม่ได้จับเลยนะผมพวกบอสอัลฟาทั้งหลายเนี่ยก็วันนี้ผมถึงคิวมันแล้วผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม มาผมตอนนี้นะฮะก็มีดูครับผม อี พี ที่แล้วนะฮะพี่ไปจับลิงจ่อยักษ์มานะผมว้าวสองตัวเลยนะฮะตอนนี้ให้ยืนเฝ้าประตูไปนะผมระหว่างกลางก็จะมีเจ้านี่ครับผม Demonic Reaper นะฮะแล้วก็ตระกูล Demonic ทั้งหลายครับผมเอ้ยมันเท่จริงๆว่ะ ว่าลิงจ่อเป็นคนเฝ้าประตูแล้วว่ะตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่นอนครับผมแล้วพี่กลางบาเรียด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะผมพอมันเข้ามาแล้วแบบไอ้พวกนี้เป็นลุมตีต้องมาจัดไดโนเสาร์ใหม่หมดอะเออมันก็ไม่ใช่อะไรใช่ไหม โอเคก็วันนี้เดี๋ยวจะไปล่าอัลฟา ล่าอัลฟาใช่ไหมก่อนอื่นก็เอาเดี๋ยวพี่เอาคีออสไปดีกว่าครับผม เอาเฮ้ย ฮะอะไร คีออสหายวะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่เอาคีออสกิฟฟินไปทิ้งไหนปะวะ คุณคุณเหมือนเอาไปทิ้งตรงไหนนะเอาไปทิ้งตรงไหนนะลูกเอ้ย โอ้อยู่ข้างนอกนี่เองครับผม โอเคครับผมก็โอ้โหดูแต่ละตัวยืนนะผมตอนนี้พี่กลางบาเรียเพิ่มแล้วกลัวอะไรเข้ามานะผมเออมาเดี๋ยวเราเอาอัลฟาก่อนละกันนะผมเรามาหาอัลฟาก่อน อัลฟาโดโดเร็ก พี่ว่ามันเกิดนะพี่เจอหลายตัวแล้วนะตอนไปถล่มนะผมตอนนี้ไดโนเสาร์เกิดเยอะนะผมแมปแมปค่อนข้างจะสะดุดจริงๆนะขออภัยด้วยนะผมเหมือนจะต้องไปเพิ่มแรมแล้วว่ะเออ มันเยอะจริงๆครับผมอัลฟาโดโดเร็ก ไหนเดี๋ยว <laughs> เลื่อนเหมือนเซียนนะเลื่อนเหมือนเซียนนะหาไม่เจอครับผมนี่ไงอัลฟาโดโดเร็กครับผม โอ้โห ยังเยอะโอ้ยใกล้บ้านก็มีนี่หว่าตัวหนึ่งอันนี้เลเวลเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยหกสิบครับผมเฮ้ย เอ้ยเหมือนจะเลเวลมากสุดเลยนะเนี่ย เออเออเอาเอาแถวบ้านเนี่ยแหละใกล้สุดแล้ว มาครับผม ไปลูกพ่อเคออสบินดีครับผมนี่ดูดูนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกลางบาเรียสามชั้นนะครับผมนี่เป็นไงอ่ะ เออนี่สามชั้นเลยครับผมขี้เกียจจัดใหม่ฮะไม่ได้กลัวใครเข้ามาบ้านหรอก <laughs> ขี้เกียจจัดใหม่ครับผมมาวิ่งตีกันถล่มทลายพี่กดให้ passive อยู่นะแต่ไม่อยากให้ใครมาตีลูกโดยเฉพาะนะครับผมนี่ เออไม่อยากให้ใครมาตีอยู่ฝ่ายเดียวไง map สะดุดหน่อยนะครับผม map สะดุดหน่อยนะฮะไดโนเสาร์เกิดเยอะครับผม เอาแล้วพี่ไปไหนเนี่ย ไปถูกไหมเนี่ย เอาโหมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ มันก็ โอ้ยไททัน เอ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้โห มาเกิดอะไรตรงนี้ถามจริงเถอะ ถามจริงเถอะมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วโอ้โห เกิดไม่ได้ดูที่ดูทางเลยมานี่มานี่นี่เดี๋ยวเราจะล่อมันมาทางนี้ครับผมเฮ้ยเราไปเอาตัวอื่นดีกว่าเราไปเอาตัวอื่นดีกว่าครับผม โอ้โห มาขู่กูอีกแล้วมาขู่อีกแล้วเองต้องท้ายคลิปไอ้หนู มันสะดุดเยอะไปวะเนี่ยมันสะดุดเยอะไปวะเนี่ยหืโอ้โหล่วงครับผม เป็นกองไปดีเป็นกองไปดีอะไรอะไรมาช็อตอะไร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  อะไรตบหน้าไม่ นี่โด จะมาจงมาช็อต ไปตัวอื่นก็ได้วะ ตัวนี้มันอยู่ใกล้ตรงอินโดเกินไปครับผมไปตัวเจ็ดร้อยยี่สิบหูไกลไปอันนั้น นี่โอ้โหไกลกว่า <laughs> เออเอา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 ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เลือดเยอะครับผมสิบเอ็ดล้านนะฮะเอา ไปไกลๆครับผมโอ้โหสี่พัน สี่พันเมตรบินเอียงเลยทีเดียวนะครับผมกิฟฟินบอก ฟุบ อืมล่อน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 ให้คอมสะดุดล่อนให้คอมสะดุดเล่นเป็นไงอ่ะ เออเออเอออยู่ไหนเอ่ย เจ้าอันฟ้าน้อยข้าเจอเจ้าแล้วตอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหมังกร มันคือกิ้งกือกิ้งก่า ตึบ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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห Epic โดโดริปเปอร์เออเอาเจริญเจริญเจริญ หุยน่าจับนะเนี่ยโอ้ยโอ้โหน้ำ โอ้ ตัวอะไรนักหนาวะนั่นนั่นตัวอะไรนั่น อะไรอ่ะ โอ้จับได้ไหมเนี่ยมันจับไม่ได้อ่ะโอ้โหโคตรเท่โอ้ยโคตรเท่เลยตัวนั้นน่ะ โอ้โหดูมันเดินทับครับผม ตายตายแล้วตายแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลยอะไรวะนั่นน่ะ เอาครับผมโอ้โหหลับประหลาดครับผมเยอะแยะไปหมด ข้างหลังก็เนเมเลสอีก โอ้ เกมมันจะเด้งได้นะเนี่ย เออแล้วก็ช่วงนี้ผมเกมอย่างเด้งอุ้ยนี่ไงเนี่ยอัลฟาโดโดน้อยอุ้ยมังกรเหรอ โอ้แบ็กบัตไคจูโคตรเท่ อึ๊บ นี่ นี่ไงแบ็กบัตไคจูเหรอแบ็กบัตไคจูเหรอโอ้โห แล้วถ้าหมอระภูมิลบตอนนี้น่าจับมากเลยนะข้างล่างเนี่ยแหม อืมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอัลฟาเมกาทีเรียมโอ้โห อะไรนักหนาวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวพี่จัดก่อนครับผม หนู กลับก่อนอุ้ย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 กีออสกีออส กีออสโดโดเล็กใช่ไหมนั่นโอ้โหกีออสโดโดเล็กว่ะโอ้นี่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  โอ้โหอัลฟาโดโดเล็กยังไม่ได้จับเลยกีออสมึงมาแล้วเหรอโอ้โหมาคู่ด้วย ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างกีออส โอ้โหพอทุกสถาบันจริงๆครับผม <laughs> ทำไมมันวุ่นวายอย่างเลยวะเนี่ย หนูกลับไปแล้วพ่อจะรอดไหมเนี่ยถามจริง เอ้ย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 อะไรอะไรอุ้ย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 โดโดเล็กโอ้โหเดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็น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 เฮ้ยทำไมมากดขี่ไม่ได้อ๋อ อะไรมาตีหนูอะเมื่อกี้อะ โอ้โห พ่อไม่อยากไปข้างล่างเลยอะไรนักหนาวะเนี่ย อย่ามาจับ <laughs> อย่ามาจับอัดป้าทำไมมันวุ่นวายจังเลยมานี่มานี่มานี่เลี้ยงมานี่เออเออเออให้ยิงก่อนมานี่ กีออสมันกันไฟอยู่แล้วครับผมมานี่มานี่เออมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ข้างล่างไม่ค่อยปลอดภัยมานี่มานี่มานี่ หมามันขึ้นมานี่ อุ้ยหนู โอ้โห เอาอีกแยะ กิฟฟินชอบเป็นเงี้ย soft heat passive รู้จักไหมลูก passive แบบ passive ทำไมหนูวุ่นวายแล้วล่ะ กลับไปเดี๋ยวพ่อจัดการเอง อันฟ้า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 โดโดเล็กเหรออันฟ้าโดโดเล็กเหรอ มานี่มานี่ขออะไรก็ได้ขอไม่ไปข้างล่าง <laughs> มีความจะวุ่นวายครับผม มานี่มานี่มานี่จะไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมานี่ ตามล่าอุ้ยไกลเกินอู้ไกลเกินอันนี้โอ้ยวิ่งไม่ดูเขาวิ่งไม่ดูเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ยบิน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  นี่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 ไงนี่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 ไงบินยิงอีบินยิงอีเอื้อเอื้อมาดิมาดิมาดิกลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะมาดิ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 หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้คิดว่ารอดเหรอคิดว่ารอดเหรอกูเนี่ย <laughs> เออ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 อุ้ยค่าสลบมันเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห ห้าจุดห้า ล้าน กระสุน origin ก็จะหมดอีกอือหือ เอาแล้วผมตอนนี้เอาแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหพังพี่อะพังพี่พังแล้วพังแล้วพังแล้วอุ้ยตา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 ยโอ้โหตาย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 มาดิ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 กลัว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 ที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะฮะ โอ้โหกระสุนเติมดิ <laughs> โอ้โหโอ้โหยิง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 กระสุน origin จะหมดแล้วนะผมเพราะฉะนั้นพี่ขอใช้กระสุนนี้ไปก่อน ยิงหัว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 มันเลยหัวมันเลยนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง ซูมยิงก็ได้ซูมยิงเดี๋ยวมันไม่แม่นอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยอะไรอะไร ออกไปออกไปอือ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 โหช้าเลยอะ ธนูไหมธนูไหมธนูไหม ไอตัวคาโน่น้อยน่ะมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ธนูมีไหมเนี่ยไม่มีธนูอีกโอ้โหเจริญพร อะไรคาโน่น้อยอือหือวุ่นวาย อือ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 ย้ำย้ำครับผมย้ำครับผม ย้ำลงไปในนั้นฮะมาดิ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 ยิงโดนมากกว่าไม่รู้อืออือ โอ้ยหนึ่งจุดเก้าล้านสองล้านนี่ไง มันไม่สนใจพี่เลยว่ะดูดิ เอาแล้วผมได้เห็นนายปามี่แบบฉบับอุ้ยคาโน่ คาโน่คาโน่ล่วงไปดิ แบบฉบับยิงอย่างเดียวครับผมยิงแหลกฮะ ยิงแหลกมันโกรธคนข้างบ้านโอ้โหทำไมกูชอบเข้ามาหามันวะ ก็มันไม่ยอมมาหาพี่อะทุกคน โอ้ยนี่เกาะ <laughs> เกาะซีริเทียวนะเว้ย เออมันโอ้โหพี่ต้องใส่เกาะโดยโมนิกปะ ซีริเทียวมันไม่ได้กันไฟนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้น เออเออเออยังไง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 โอ้โหสามล้านสามล้านสามล้านโอ้โหพังพัง พังพัง โอ้โหมันไล่ตูดเลยครับผม ตอนนี้แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงขึ้นมาดิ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 โดโดน้อยโอ้โหมันยิงสวน <laughs> อุ้ยโอ้โหโอ้โหมันยิงมันโอ้โหยิงมันโกรธใครมากูไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อ่ะจริงๆโดโดกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลย <laughs> มันยิงเหมือนโกรธคนข้างบ้านครับผมอืมอืมอืมโกรธลุงใช่ไหมโกรธลุงใช่ไหมโกรธลุงแล้วมาลงอะไรกับกูเนี่ยโอ้ยไอ้โดโด เออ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 กูก็เกลียดลุงเหมือนกัน <laughs> มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วครับผมทุกคน โอ้โหโอ้โหต้องโอ้ยาก็ไม่กินด้วยไอ้คนนี้ไอ้ใจคนนี้ลืมอะไรลืมยาครับผมมียาไม่กินด้วยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ โอ้ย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  โอ้ย เออเออตาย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  <laughs> โอ้โหเรียบร้อยมียาไม่กินนะฮะ ของอยู่ครบป่ะวะเนี่ย มาใส่ชุดแล้วไปกันต่อครับผมว้าไปต่อก็ได้วะ มันจะไปที่เดิมให้ไหมเนี่ย แต่พยาใจไม่ได้อะถามจริง พี่กดใช้แล้วนะไม่ได้โซโล่เดี่ยวสดนะผมแต่กดใช้แล้วนะมันไม่ได้นะตอนแรกครับผม มันยังอยู่ไหมมันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ไหม ขอ return mat ดิ โอ้โห ต้องทำกระสุน origin เพิ่มนี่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 รี return mat return mat ไง return mat อุ้ยไอโอ้โห โอ้โหโอ้โหเดอะระเบิดอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมามันมาอีกแล้วอะไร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  อะไรอะไรอะไรกันมาดิอุ้ยโอ้โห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 วุ่นวายว่ะ อุ้ยเอาแล้วครับผมเฮ้ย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 บัตรมาเดอร์ก็มาเหรอ บัตรมาเดอร์ก็มีบัตรมาเดอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกู มันมาข้างหลังอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนี่กอดซีเลเทียวช่วยเลยได้ไหมเนี่ยช่วยเลยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีจะหลับแล้วทำหนีจะหลับแล้วทำเนียนเหรอโอ้โห มันใช่เวลาของเองไหมเนี่ย โอ้โห King Spider ครับผมเออค่อยจับค่อยจับได้ไหมอ่ะค่อยจับทีละตัวได้ไหมอ่ะ โอ้โหทำไมโดโด้เล็กค่าสลบมันเยอะวะไอ้แมงมุมตัวนี้จะ อือหือดูดิ จะเต็มแล้วเนี่ย ของไม่ต้องมีนะครับผมพอดีพี่เอาออกมาจากในหลุมแล้วโอ้โห เฮ้ยโดโดเล็กไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโดโดเล็กไปไหนแล้วเนี่ยอือมันทำไมวุ่นวายเฮ้ยพี่โดนจับว่ะ พี่พี่พี่โดนจับว่ะพี่โดนจับว่ะโอ้โห เออพี่โดนจับว่ะ พี่โดนจับว่ะทุกคนเออเออพี่โดนจับว่ะเป็นไงพี่โดนจับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโดโดเล็กตายเดี๋ยวโดโดเล็กตาย ไอ้เดเล็ก <laughs> ไอ้เดเล็กไอ้โดเล็กไอ้โดเล็กเร็ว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 เดี๋ยวอย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวตาย ระเบิดกูยิงแรงอยู่โอ้โห นี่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 เป็นไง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 ยิงเฮ้ยอย่าอย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่าง ข้างล่างมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างมีตัวอะไรอยู่เออเออเอออืออือโอ้โห ข้างล่างก็ไม่น่าเชยชม เออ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 สะดุดหน่อยครับผมเรียบร้อยครับผมทุกคนวู้ โอ้โหสะดุดหน่อยนะฮะทุกคน ไม่หน่อยหรอกเยอะด้วย ข้างล่างคือมันตัวอะไรวะนั่น ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับมันเลยนะผมมันเป็นมังกรใช่ไหมนั่นน่ะ มันเป็นมังกรเนาะมังกร <laughs> โอ้โหโคตรเท่ มันเป็นมังกรแหละ เพราะมันโอ้โหเพราะมันพ่นไฟได้ครับผมแต่มังกรอะไรก็รู้ยึกยือยึกยือครับผม โอ้โหอย่างสะดุดอ่ะวันเนี้ยเอาจริงดิ โอ้โหไอ้นี่จะเอาไว้จับซะหน่อยบัตรมาเธอร์นะผมไม่ไม่ใช่ดิ King of Spider โอ้โห ชื่อก็เท่ด้วยนะชื่อเป็นแบบแนวๆด้วยนะ อือหือ อีกไม่น่ารีบมา เอาจริงๆนะไอ้บักโดโดเล็กนี่คือค่าสลบมันเกินไปโอ้โห ห้าจุดห้า ล้าน แล้วดูลูกกระสุนพี่เหลือนิดเดียวแล้วนะผมไพมอลนะฮะต้องเก็บไว้ใช้กับตัวที่แบบค่าสลบเยอะๆครับผมก็เลยอาจจะเสียเวลาหน่อยนะฮะ เอออันฟาอันฟาเอ้ยไม่ได้ทำเหรอเออนี่ไงอันฟา อันฟาบอสอันฟาบอส ให้ไวเลยลูก อ้าว อ๋อหนูไม่หิว <laughs> ถ้าเป็นกระสุน origin มันจะลดอาหารนะผม อ่าหนูหิวหนูต้องหิวลูกหนูต้องหิวหนูต้องหิว กินอึ๊บปึ๊บเร็วเร็วเร็วอีกนิดไอ้เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วนะครับผมอัลฟาโดโดเล็กนะครับผมว้าว โอ้โห โคตรเท่ เอาจริงๆนะผมไม่คิดว่าจะมีอัลฟานะผมสำหรับเจ้าโดโดเล็กนะฮะแต่บอกไว้ก่อนคือมัน <laughs> จับยากจริงๆครับผมคือพี่ถ้าพี่ใช้กระสุน origin ก็น่าจะประมาณ สองสาม นัดนะครับผมแต่วันนี้เจอไพมอลครับผมแล้วก็ตายไปรอบนึงด้วยนะฮะนี่ร่างยังอยู่เลยครับผมร่างของคนแข็งแกร่งนะครับผม <laughs> เออ แหมจารึกอีกโอเคครับผมมาเสียเวลาไปมากแล้วต้องรีบครับผม โดโดเล็กที่ขี่มาหมดแล้ว เพราะว่าของหนูมาหมดไหมหมดดิ อันโดโดเล็กอันฟ้า อือมามา นี่ไงครับผม ระดับอัลฟาเขาจะตาเหลืองอ่อยนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะผมเป็นทุกตัวครับผมบอกเลยว่าเป็นทุกตัวนะเราจะ <laughs> พวกอัลฟานะผมโอเคมาลองท่ากันนะผมคลิกซ้ายคลิกซ้ายกัดครับผมเงี่ยมเงี่ยม เห็นเห็นเคออสด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเคออสต้องมาครับผมคลิกขวา อีพ่นไฟครับผม กด ซี เออเออยิงพลังยิงพลัง อุ้ยแล้วยิงได้รัวๆนะ แล้วยิงได้รัวๆนะโอ้โห เอาเรื่องว่ะกด X กด X พ่นไฟแบบสาดๆครับผมกด Control ไม่มีอะไร Q R O ไม่มีอะไรแล้วครับผมโอเคถ้ามีเท่านี้นะไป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  กว่าจะจับได้เถอะ ลงครับผม นี่ไปเก็บเลเวลก่อน ยิงไป โอ้โหมันจะยิงผิดได้ <laughs> นี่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 ไงนี่ไงยิงไป ยิงไปได้รัวๆครับผม เอ้ยเอ้ยอะไรข้างล่างโอ้โหเอาอีกแล้วครับผมแมงมุมฮะ ไอ้บักแมงมุมเหรอบักแมงมุมเหรอบักแมงมุมเหรอนี่นี่นี่ไง นี่ไง <laughs> ยิงพลังใส่ดีโอ้โหทีเดียวครับผมเอ้ยสองที โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยแล้วตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอาเอาอะไรอะไร อะไรครับโอเมก้าน้อย อะไรครับโอเมก้าน้อยโอ้โหไม่ตายด้วย นี่นี่เผาไฟหุ้ยไม่ เอ้ยโอ้โหติดหนึบครับผม ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายโหทนว่ะทนว่า ทนว่าโอเมก้าว่ะโอเมก้าโหโอเมก้าโหดครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงโห ว่าแล้วทำไมถึงโหดเลเวลพันสอง น่าจับกลับบ้านจริงๆครับผม โอเมก้านะฮะโอ้โห ตรงนี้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  แถวนี้มีอะไรให้ตีอีกไหมโอ้ยทำไมมันเยอะจังวะโอ้ยมีไอลิงด้วยมีไอลิงด้วยครับผม มีลิงด้วยนะฮะ ลิงว่ะลิงว่ะ ลิงไคจูเหรอโอ้โห โอ้มันทำอะไรวะเนี่ย โอ้พลังโอ้โหมันแปลงร่างครับผมอุ้ยเลือดเต็มเลย มาดิแปลงร่างเหรอแปลงร่างเหรอสมอสมอไททันเหรอสมอไททันเหรอนี่นี่นี่ยังไม่ up level นะเว้ย ดูด้วยระดับอัลฟานะเว้ยยังไม่ up level นะเว้ยแล้วกูมาไหนวะเนี่ย ที่มาไหนวะเนี่ย ไอ้ เผาไฟไปดิเผาไฟไปดิ อีกระดาษยังไม่ up level นะผมเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านให้ดู เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านให้ดูโหมันยิงได้รัวๆเลยว่ะ โคตรชอบอ่ะ เออคือ แต่มันยิงใส่ตัวเองนะผมมันยิงมันยิงลงข้างล่างปะ เนี่ยมันยิงลงข้างล่างครับผมไหนพี่เงยแหงนหน้าดูดิ ยิงขึ้นข้างบนไหม เออโอ้มันต้องแหงนหน้าครับผมมันต้องเงยหน่อยฮะ ต้องเงยหน่อยครับผม เออมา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  หาทางกลับบ้านก่อนตอนนี้ <laughs> พี่หลงมาแล้วนะผมพี่หลงมาแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้ป่าเลดวูดเถอะป่าเลดวูดขอหลีกทางให้อันฟ้าหน่อยเถอะโอ้โห อันฟ้าโดโดเล็กเขาก็มีนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยก็เพิ่งรู้ก็เพิ่งรู้ก็เพิ่งรู้มาดิ ตรงไหนอ่ะโอ้โหแถวนี้อะไร อะไรเอ็นนกสายฟ้าหุ้ยช็อตช็อตช็อตลูกช็อต Attack my target ให้พ่อดูหน่อย เอาไปไหนล่ะ ตายแล้วเหรอ <laughs> ตายแบบไม่บอกด้วยครับผม นี่นี่นี่ เอาแล้วพี่กลับทางถูกไหมเนี่ยกลับทางถูกดิถูกดิ มาเดี๋ยว up level ก่อนครับผมยัง up level ไม่เสร็จเลยเฮ้ยมีอะไรมาเนี่ย มีอะไรมาใช้ท่าใส่นี้มีอะไรมาใช้ท่าแถวนี้ Wandering Boss เหรอยังคนยัง up level ไม่เสร็จเลยหือ หือหือคนยัง up level ไม่เสร็จเลยนี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย Manticore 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 Boss เหรอ Manticore Manticore Boss เหรอโอ้โหเอาแล้วผมตอนนี้ คนยัง up level ไม่เสร็จเลย โอ้โห โอ้โหมาจะมาวุ่นวายกันจังมาจะมาวุ่นวายกันจังครับผม มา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  ไปแล้วครับผมบิดบิดบิดตอนนี้บิดครับผม พี่จำได้ว่าถ้ากลับถ้ากลับทางบ้านเราถ้ากลับทางบ้านเราต้องขวาเว้ยต้องขวาเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฟล็อกซัส อะไรเฟล็อกซัสอะไร อะไรอืออือ Wandering Boss เหรอ Wandering Boss เหรอมายืนเก๊ๆกลางๆอยู่เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอ้โหหุ่น <laughs> เอ้ยหุ่นโคตรเท่อะ เอาจับได้ไหมเนี่ย โอ้ยโคตรเท่หุ่นน่ะ <laughs> หุ่นอะไรวะนั่นน่ะ เอาเอาปล่อยไปก่อนครับผม เออเออโหตรงนี้โอเมก้าอีกแล้ว โอเมก้าก็เกิดจังเลยเกิดไม่เกรงใจกูเลยเกิดไม่เกรงใจกูเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ยิงถล่มยิงถล่มไปดิยิงถล่มไปดิโอ้โหโอเมก้าริปเปอร์เลเวลร้อยยี่สิบครับผมเบาๆนะฮะไม่เหมือนตัวที่แล้วเฮ้ยหาทางออกได้แล้วเว้ย หาทางออกได้แล้วเว้ยออกดิออกดิ บุ้ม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 บิดไปเกาะท้ายครับผมตอนนี้ตอนนี้พี่จะบิดไปเกาะท้ายนะฮะ จะไปจัดการในอินโดอินโดกี้อินโดกี้กวนเหรออินโด <laughs> คอมจะพังเอานะผมทุกคนสะดุดหน่อยขออภัยด้วย โอ้โหมันวิ่งเร็วจริงๆมันวิ่งเร็วจริงๆมาแล้วบ้านมาแล้วทุกที นี่ไงนี่ไงทุกทีต้อง warp นะผมทุกทีต้อง warp มานะฮะสำหรับเจ้าโดโดเล็กไม่ต้อง warp ครับผม เตรียมพร้อมลุยครับผม อืด ทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกัน นี่นี่นี่เผาไฟไปดิ เข้าไฟไปดิเผาไฟไปดิทำอะไรกันทำอะไรกันนี่ไงนี่ไงกระโดดไม่ได้เว้ยกระโดดไม่ได้ โอ้โหติดช้าติดช้าติดช้า นี่ไงเผาไฟไปดีเผาไฟไปดีมาดีไอ้ลิงจ๋อไอ้ลิงจ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยไอ้พวกไททันเหรอไททัน ชาร์จพลังโอ้ยมันชาร์จพลังอีกแล้วอะผม โอ้โห <laughs> ปล่อยปล่อยลูกน้องเหรอปล่อยลูกกระจอกเหรอโอ้โห ไม่ได้คณามือเลยจริงๆ เออออกดิออกดิออกดิมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะเพื่อนมาแล้วนะทำไรทำไรเตะใครเมื่อกี้เตะใคร เหมือนเตะใครเหมือนเตะใคร เข่าขาไปทีดิดิ้นดิครับผมดิ้นดิ ดิ้นดิครับผมโอ้โหนี่โดโดเล็กมาแล้วมาแล้วตีคู่ตีคู่ยังไงหืมอันฟ้า เมื่อกี้เมื่อกี้บอกให้ออกไปตรงอื่นไม่ไปออกไปตรงอื่นไม่ไปไม่งั้นได้เป็นลูกแล้วโอ้โห เอาผมตอนนี้ โอ้โหโอ้โหเอาแล้วซีเรเตียวมาซีเรเตียวมาแล้วไงอ่ะซีเรเตียวมาแล้วไงรู้จักดิอันฟ้าเปล่า รู้จักอันฟ้าโดโดเล็กเปล่า รู้จักอันฟ้าโดโดเล็กเปล่ามาดิมาดิครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหถล่มมันจะโดนแต่พี่นะเนี่ยโอ้ยมันจะโดนแต่พี่นะเนี่ย ปล่อยไปก่อนครับผมปล่อยไปก่อน นี่ไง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 เผาเผาอีเผา <laughs> มันวิ่งเร็วเกินครับผม ดุกดิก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 นี่ไงนี่ไงปาดขาไปดิปาดขาไปดิวิ่งเร็วไหมอ่ะวิ่งเร็วไหมอ่ะปล่อยไม่ดีลูกน้องอ่ะลูกน้องอ่ะปล่อยมาอีกดี ทีเดียวนะบอกเลยทีเดียวตายนะทีเดียวตายนะไอ้หนู ปล่อยมาปล่อยมาไม่งั้นจะเก็บแล้วนะ ฮันแน่ฮันแน่กัดโดนวะล่ะนี่กัดโดนวะล่ะนี่กัดโดนวะล่ะ <laughs> ยังปั่นครับผมโอ้โห โอ้โหเขาปล่อยหนามมา นี่ไปกองไปกองมาดิมาดิ โอ้โห จี๊ดครับผมบอกเลย เงียบมาดิเงียบไม่โดนดิความเร็วแสงครับผมความไวแสงโอ้โหไม่ปล่อยลูกน้องมาอีกชุดอ่ะ อีกชุดขออีกชุดมาขออีกชุดขออีกชุดดีขออีกชุดดีขออีกชุดดี <laughs> ล้อหลอกครับผมเขาเรียกว่าล้อหลอกนะฮะ โอ้โหได้แต่พ่นไฟ เฮ้ยระดับจักรพรรดิ ระดับจักรพรรดิเองเป็นงี้ได้ไงเนี่ยเอามาว่ะมาว่ะอันยิงลูกพี่มันก่อนเลย นี่ไงยิงอุ้ยไม่ตายด้วย โอ้โหโอ้โหก็ไม่ สองทีครับผมก็ไม่คณามือนี่หว่า เป็นกองครับผมบอกเลยโอ้โห นี่ไงแง่มไปดิโอ้โหได้ของโคตรเยอะ ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูเบาไปโอ้โห อะไรวะหมดแล้ววะเนี่ย หมดแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรมีไฟข้างบนมีไฟ ข้างบนมีไฟครับผม ยิงแบบทิ้งดิ่งนี่ไงยิงแบบทิ้งดิ่ง นี่ไงนี่ไงยิงแบบทิ้งดิ่งไปดิโอ้โหหมดแล้วผมทุกคน อัลฟาโดโดเล็กว่ะ มาทีว่ะมาทีบึ้มบั้มว่ะมาทีบึ้มบั้มว่ะ นี่ไงนี่ไงบอนโตเฮ้ย อะไรอีกเนี่ย เอ้า ทุกคน โอ้ไอปลาบอสนี่หว่า มันมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหลูกพี่เองไปไหนนะ <laughs> ลูกพี่เองไปไหนเนี่ยทิ้งลูกน้องเลยเนี่ย อะเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ยลูกพี่ตกเอาโดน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 โดโดเล็กจัด <laughs> โอ้โหหนูใจเย็นหนูใจเย็นหนูใจเย็นใต้น้ำใต้น้ำไม่เอา โอ้โหโคตรดุครับผม โคตรดุนะฮะ เออขอขึ้นด้วย ใต้น้ำใต้น้ำก็ยิงได้เหรอโอ้โหเอาเรื่องว่ะใต้น้ำ ใต้น้ำเขาก็ยิงได้นะเว้ย ไม่ได้เก่งแต่บนบกนะผม นี่ไงปลาโอ้โหเดี้ยงคู่ครับผม ระดับบาบอสว่ะ นี่ไงนี่ไง นี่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 เป็นไงเป็นไงถล่มทลายครับผมทีเดียวหมดนะฮะ โอ้ยกเว้นพวกบอสนะผม นี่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  นี่มีตรงไหนอีกไหมมีตรงไหนอีกไหมอ่ะ เฮ้ย ไอ้ไงนี่ไงยิงในน้ำก็ได้เว้ยยิงในน้ำก็ได้เว้ยเอาดิ มาดีรัวๆโอ้โห ความจริงมันต้องจบตั้งแต่พี่ออกจากแมตช์ท้ายแล้วนะผมแต่แบบคือมัน มันกำลังดุเดือดกำลังมันครับผมโอ้โห โอ้ จ่อมไปดีครับผม โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้นะผมเป็นการจับเจ้าอัลฟาโดโดเล็กนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห จังโหดเหลือล้ำนะผมโอ้โห เอาครับผมอัลฟาโดโดเล็กมาแล้วนะผมต่อไปก็ต้องเป็นบอสตัวอื่นที่เป็นตระกูลอัลฟานะฮะเดี๋ยวไล่จับไปทีละนิดครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมโอ้โหไปแล้วครับผมนี่เป็นไง อีพ่นในน้ำก็ได้ไม่ได้พ่นแต่บนบกนะเว้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออโคตรเท่โคตรเท่